ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่อง เจาะเลขคำนวณสดคุณผู้ชมลาวพัฒนางวดนี้นะครับมาว่ากันชุดนี้สูตรนี้กันนะครับ สูตรที่ผมสอดแทรกให้ในคลิปของงวดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับเป็นสูตรชุดสี่ตัว ก็มีที่มันเข้าก็คือเจ็ดหนึ่งอ่ามันออกหนึ่งเจ็ดนะครับตัวเลขที่มันเข้าก็คือชุดนี้ งวดที่แล้วหกเจ็ดจับคู่กับหนึ่งสองนะครับแต่ว่าที่ผม <coughs> ให้คุณผู้ชมจริงๆนะมันเป็นอีกชุดหนึ่งสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้ เอาห้าหกแปดนี่จับคู่กับหนึ่งสองสามมันมาอยู่แต่ว่ามันมาคนละทางกันนะครับอันนี้เป็นล่างอันนี้เป็นบนมันก็เลยจับคู่ชุดไม่เข้า ผมเน้นไปที่หกหนึ่งกับหกสอง ตัวนี้ไม่มีเจ็ดนะครับ งวดนี้ถ้าใครจะตามชุดนี้ก็ว่ากันแบบนี้นะฮะ ถ้าว่ากันตามสูตรมันก็ต้องเน้นที่เลขล่าง เพราะว่างวดที่แล้วนั้นผมให้เน้นไปที่เลขบน แต่แล้วแต่ว่าเลขวิ่งก็เข้าอยู่นะงวดที่แล้วผมให้วิ่งไปที่ที่หนึ่งนะครับผมให้อ่า ให้หนึ่งกับหกผมชี้ไปที่เลขหนึ่งตัววิ่งก็เข้าอยู่ ผมฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่เพียงสถิติการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทสนับสนุนเฉพาะเลขรัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ ในชุดนี้งวดนี้ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าผมจะมีเพิ่มมาอีกสองชุดนะครับ สูตรนี้จะใช้หลักแสนใช้หลักหมื่นหลักสิบบนบวกเก้าสูตรนี้ก็จะใช้หลักแสนหลักหน่วยบนบวกหนึ่ง ถ้ารวมงวดที่แล้วมันก็จะอยู่ประมาณหกงวดนะครับ หกงวดตั้งแต่สองแปด มันจะสลับบนสลับล่างนะสองแปดเป็นบนอ่าเป็นล่างหนึ่งแปดเป็นบนเก้าศูนย์เป็นล่างเจ็ดหกเป็นบนห้าเก้าเป็นล่าง งวดที่แล้วเป็นบนมันจะเข้าตัวกลับอย่าง อ่าเก้าศูนย์เนี่ยสูตรมันก็จะเป็นศูนย์เก้านะครับ แล้วก็งวดที่แล้วหนึ่งเจ็ดสูตรมันจะเป็นเจ็ดหนึ่ง งวดนี้ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ แสนอ่าหมื่นสิบบนบวกเก้าก็จะได้สามกับสี่ แล้วก็แสนหน่วยบนบวกหนึ่งก็จะได้เก้ากับศูนย์นะครับ จับคู่ชุด จะมีอยู่สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์บนล่างงวดนี้ผมให้เน้นไปที่เลขล่าง ถ้าเป็นไปตามนี้นะ ว่ากันที่ล่างก็สามตัวผมจะไม่จับให้ละเพราะว่าอ่านานละที่มันเข้าให้นะครับงวดที่ออกอ่า ศูนย์สองหกงวดนั้นผมให้เข้าชุดโต๊ดนะครับชุดโต๊ดก็คือผมให้ อ่า ก็สามตัวโต๊ดนั่นแหละจำไม่ได้แล้วว่าเป็นอันไหน สี่ชุดส่วนอ่า เลขเด่นผมมีอยู่สามสูตรเดี๋ยวจะแจกสูตร ผมมีเพิ่มสองอีกสองตัวนะครับอีกสองชุด เพิ่มมาเป็นจะเป็นหกชุดนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวมาว่ากันสูตรเลขเด่นก่อนผมลองเอาสูตรนี้นะ สูตรที่ได้เก้ากับศูนย์เนี่ยมาลองจับ ชนจับคู่ชุดกับอีกสูตรหนึ่ง ก็คือสูตรชุดนี้ งวดที่แล้วนะผมเอาสูตรชุดนี้ไปเป็นหลักไปเป็นเลขเด่นนะครับชี้ไปที่เลขหนึ่ง งวดนี้สูตรนี้จะเป็นสี่กับเก้าหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวกหก สถิติค่อนข้างจะโอเคนะครับตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งสี่จนถึงงวดที่แล้ว บางงวดก็เข้าสองตัวนะ ถ้าเอา สี่เก้าเนี่ยลองมาจับไขว้จับชนหรืออะไรเนี่ยกับสูตรชุดเนี้ย มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะไล่สถิติให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ งวดนี้จะเป็นเก้าศูนย์งวดนี้จะเป็นสี่เก้า มันจะชนที่เลขเก้าเนี่ยงวดนี้ มันจะชนที่เลขเก้าอย่างงวดที่แล้ว อ่าอันนี้หนึ่งสองอันนี้หนึ่งหกมันจะชนที่เลขหนึ่งนะครับออกหนึ่งเจ็ดแล้วก็งวดออกเก้าห้าอ่าห้าเก้าเนี่ย มันจะชนชนที่เลขเก้านะครับ แล้วก็งวดออกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเนี่ย มันจะชนที่เลขเจ็ดแต่ว่าคู่ชุดก็มานะมาที่เจ็ดหกนะครับ งวดที่ออกเก้าศูนย์นี่ไม่ชน อันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นศูนย์จับคู่ชุดนี่มันเข้าแล้วก็งวดออกหนึ่งแปดก็ไม่ชนนะครับอันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นหนึ่ง งวดออกสองแปดเจ็ดแปดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างแต่แต่ก็มีตัวชนนะคือคือชนเลขเจ็ด แล้วก็งวดออกห้าหกนี้ไม่ชนนะครับ อันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นหกอันนี้เป็นห้า งวดออกศูนย์ศูนย์ ชนที่เลขศูนย์ อ่าสองตัวจะเป็นศูนย์ศูนย์ ผมมองดูแล้วนะถ้าว่ามันเป็นในลักษณะแบบนี้ผมก็เลยเอาชุดเนี้ยลองมาจับ จับอีกสองชุดซึ่งก็คือเอาศูนย์จับกับเก้า นะครับแล้วก็เอาเก้าจับกับเก้ามันจะมีคู่ชุดเพิ่มมาอีกก็คือ อ่า เก้าเก้ากับศูนย์เก้านะผมมาเผื่อไว้ แล้วก็สูตรเลขเด่นสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็น่าสนใจ ผมทำ น่าจะเป็นงวดนี้งวดแรกนะแล้วก็มันก็มาชนกับในลักษณะแบบนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะใช่เก้าละงวดนี้ ถ้ามองที่สามสูตรนี่นะ โดยที่ตัดสูตรนี้ออกไปนะครับตัดสูตรที่ได้สามสี่นี้ออกไป มันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างงวดที่แล้วอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งอันนี้เป็นเจ็ดคู่ชุดเข้านะ อันนี้เป็นห้าอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นเก้าก็เข้า อันนี้เป็นหกเจ็ดอันนี้เป็นหกเจ็ดอันนี้เป็นเจ็ดสองก็เข้าคู่ชุดนะออกเจ็ดหกนะ งวดที่ออก งวดที่ออกเก้าศูนย์ก็เข้านะ อันนี้เป็นเก้านี่เป็นศูนย์นี่เป็นศูนย์ แต่ถ้ามองที่เลขเด่นผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยถ้าถ้าว่ากันที่ล่าสุดนะ ถ้าไม่มองถ้าไม่มองเป็นคู่ชุดนะผมว่าน่าจะตัวเนี้ยสวยที่สุดละ แล้วก็ผมลองทำเอาสูตรทุกสูตรที่ ที่ผมมีนะจะอยู่ประมาณเจ็ดสูตร เจ็ดสูตรผมลองไล่ ดูอย่างงวดที่ออกเก้าศูนย์หกห้าเนี่ย เด่นชนที่เก้ากับศูนย์ก็มาทั้งสองตัวงวดที่ออกเจ็ดหก อ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเด่นที่สุดก็คือเจ็ด แล้วก็งวดที่ออกห้าเก้าเนี่ยก็เด่นที่สุดก็คือเก้าแล้วงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันก็เด่นที่เลขหนึ่งนะ ก็ออกหนึ่งเจ็ด งวดนี้มันเด่นที่สุดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสูตรนะ ผมว่านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นเก้านะตัวเด่น ผมก็เลยชัก เพิ่มมาอีกสองชุดนะครับ ผมให้เด่นเก้ากับสี่เน้นไปที่สี่เก้ากับสามเก้า จับ จับเอาสูตรสี่ตัวไปเป็นตัวเน้นก็คือสามเก้ากับสี่เก้า กอดไว้ที่เลขเก้านะครับ แล้วก็ตัวรองที่ผมทำเพิ่มมาก็คือ เก้าศูนย์กับเก้าเก้าแล้วก็สี่ศูนย์กับสามศูนย์ ยังไงก็กลับด้วยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะงวดที่แล้วก็เข้าตัวกลับ ตัวเด่นสี่กับเก้าเนี่ยผมชอบที่เลขเก้านะครับ ถ้ามองกันภาพรวมแล้วมันจะเป็นเก้าที่มันเด่นที่สุดบนล่างถ้าว่ากันตามนี้ก็น่าจะเป็นล่างนะ แต่ถ้าเอาสูตร ถ้าเอาสูตรชุดนี้ ที่ผมให้ในงวดที่แล้วมันก็ยังเป็นสี่กับเก้าอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ คือสูตรชุดนี้นะครับ แต่ถ้ามองแถวแรกนะ มันจะมามันจะมาอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดงวดแล้วนะ แถวแรกงวดนี้มันจะหลุดหรือเปล่าถ้าเป็นสี่ หรือมันจะมาครบทั้งสองตัวเลยก็ไม่แน่นะผมว่านะ <laughs> หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เก้าสี่เก้าห้า สี่เก้าสี่ศูนย์หรือเปล่า สี่ศูนย์ก็มีอยู่นะ อ่ะว่ากันตามนี้นะครับสำหรับลาว ลุ้นกันชุดเน้นสองชุด ชุดรองอีกสี่ชุด พรุ่งนี้วันจันทร์ไม่รู้ว่า ทางลาวเขาจะหยุด ชดเชยหยุดขัตฤกษ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ถ้าหยุดยังไงก็ยกยอดไปวันพุธก็แล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางชุดนี้นะ ถ้าพรุ่งนี้เขาหยุดนะครับ แต่ถ้าไม่หยุดก็ว่ากันตามนี้ถึงหยุดก็ว่ากันตามนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันเป็นสูตรต่อเนื่องนะครับผม